บอกเลยนะครับว่าช่วงนี้นะมุกหมดนะครับผม เดี๋ยวไว้ผมต้องหาซื้อมุกใหม่มาเล่นนะครับผม คนละมุกละนะ <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ PoE Guide by OkamiJ จากช่อง OkamiJ กันอีกแล้วนะครับผมว้าวว้าวนะครับผมอ่า อ่า ที่ซีดนี่ก็คือมันอากาศหนาวนะครับผมตอนนี้ก็นั่นแหละนะ อากาศนี่หน้าร้อนจังเลยนะครับผมตอนกลางคืนหนาวหนาวนะ ช่างมันเถอะนะครับผมก็ไกด์ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือใหม่นะครับผมครับขวดยาแก้สถานะผิดปกติใช้เองกันนะครับผมว้าวว้าวอีกแล้วนะครับผมซึ่งเนื่องจากมือใหม่นะผมคงไม่รู้กันนะพวกครับแก้สถานะผิดปกติเนี่ยอย่างเช่นที่ผมชี้มานาของผมเนาะมันก็จะมีแก้ Ignite นะเราจะเป็นอมตะ Ignite แล้วก็ Burning ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอย่างเช่นขวดเลือดนี่ก็เลือดไหลนะครับผมไม่เป็นไรนะเราจะเป็นอมตะนั่นเองนะพวกแก้สถานะพวกนี้เนี่ยเราสามารถ craft ใน Flask หรือว่าขวดที่เป็นขวดระดับ magic ได้นะผมถ้าเป็นขวด rare แบบนี้ไม่ได้นะชื่อสีส้มไม่ได้นะผมแต่ขวดชื่อสีฟ้าหรือว่าขวดขาวๆเลยเอามา craft ให้เป็นชื่อสีฟ้าก็ได้นั่นเองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปดู mod กันนะครับผมว่า ครับแก้สถานะอะไรได้บ้างนะก่อนอื่นก็ต้องไปเข้าสู่ขั้นตอนการคราฟกันก่อนเลยนะขั้นตอนแรกนะทุกคนเราต้องมีสัตว์ก่อนนะครับผมสัตว์ในสวนสัตว์นะครับผมหรือว่าเป็นสัตว์ตัวสีเหลืองแบบนี้นะครับผมเวลาเจอ quest ของไอนานะก็จะใช้สัตว์สีเหลืองแบบนี้สี่ตัวนะครับผมถ้าสมมติว่าใครไม่มีนะผมก็มากดที่ map device นะหรือว่าตัว G ก็ได้นะผมกด map device ดีกว่านะครับผมสลับไปสลับมา อ่า quest ของไอนานะครับผมอ่าสีเหลืองผมยังมี quest สีเหลืองอยู่เดี๋ยวผมจะไปหาสัตว์สักหน่อยนะครับผมเอาละผมเจอละ map ที่ง่ายๆนะครับ Jungle Valley นะ แล้วก็นี่เลย เลือก quest ของไอนาไปนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะสำหรับการหาสัตว์นะครับมันมีวิธีการหาอีกหลายแบบนะเราไปหาแบบง่ายๆนะครับผมก็คือเป็น quest เนาะ ไป เราต้องจับสัตว์สีเหลืองสี่ตัวนะครับผมสีแดงก็ได้นะ แต่เอามาคราฟไม่ได้นะครับผมจับได้นะ <laughs> เดี๋ยวจะงงกันอีก จับไว้ครับอย่างอื่นนั่นแหละนะครับผมโอเคนะ สีเหลืองอยู่ไหนเนี่ย ในแมปนี้ก็ อ่ามันมีสามตัวนะผมไม่เป็นไรเนาะ เออพอดีผมมีอยู่แล้วเยอะเลยล่ะสัตว์นะ ทุกคนก็จับให้ครบสี่ตัวนะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่าง มาจับสัตว์เฉยๆนะครับผม อ่าเหลืออีกหนึ่งตัว
ありがとう。
นี่เจอแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะก็มาตีสัตว์ให้ตายแล้วก็ไอนาเขาจะจับเองนะเรียบร้อย สมมุติว่าเราได้ครบสี่ตัวแล้วนะครับผมก็มาขั้นตอนที่สองกันเลยนะครับก็คือการเตรียมขวดที่ต้องการคราฟนั่นเองโอเคนี่เลยผมเตรียมขวดนี้มานะครับผมก็เป็นขวด Eternal ของมานานั่นเองเนาะขวดสุดยอดมานานะครับแล้วก็มี mod เวลาที่เราเติมมานาเต็มแล้วก็มานาก็ยังไม่หมดนะครับผมอันนี้ช่างมันนะครับผมก็คือว่าผมจะให้ทุกคนดูว่าขวดที่เป็นระดับ normal หรือว่า magic ที่ทุกคนจะเอามาคราฟเนี่ยมันมี prefix ได้นะครับผมมี mod ข้างบนได้นะมี mod prefix ได้ใครกด alternate มาขึ้นแบบนี้ก็มุมขวาบนสุดของหน้าจอนะผมจะทิ้งการ์ดเกี่ยวกับการกด alternate ไว้ให้เนาะที่บอกว่ามี prefix ได้นั่นหมายความว่า mod ที่เราจะแก้สถานะนะครับผมเป็น mod suffix ทั้งหมดเลยนะ อ่าจำไว้นะครับผมมี prefix ได้แต่ว่ามี suffix ไม่ได้เนาะเพราะว่าในขวดอ่ะมันมี suffix สูงสุดได้หนึ่งอันเท่านั้นนะก็เป็น mod แก้สถานะของเรานั่นแหละนะครับผม เสร็จขั้นตอนที่สองนะครับผมก็ไปขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการคราฟขวดยาแก้สถานะนั่นเองเนาะเราก็ กดที่ waypoint นะครับแล้วก็มาที่ Menagerie เนาะไปเลยสวนสัตว์ของเรานั่นเองนั่นแหละนะครับพอมาถึงสวนสัตว์แล้วเราก็กดที่ Blood Altar นะใส่ขวดเข้าไปนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะทุกคนจะสังเกตเห็นที่ Blood Altar ในการคราฟสัตว์เนี่ยมันก็จะมี add a mod to a flask นั่นเองนะครับผมก็คือเพิ่ม mod ให้กับขวดยาของเรานั่นเองนะก็จะมี heat มี dousing มี scorching grounding curing warding นะทุกคนดูแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคราฟไปแล้วมันจะแก้อะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ให้นะครับผมเขาก็จะบอกว่า dousing นะครับผมเป็นอะไรนะเป็นแก้ไฟเนาะอ่า heat ก็จะเป็นแก้ freeze แก้ chill นะครับผมทุกคนก็มาดูตามชื่อเนาะ ที่ผมจะคราฟให้ดูนี่ก็จะเป็นคราฟอะไรดีนะเอาไปคำสาปละกันนะครับผมคำสาปน่าจะเป็น warding อันนี้นะครับผมอ่าเราจะคราฟกันแก้คำสาปนะเวลากดมานาเราจะกันคำสาปได้นะหรือว่าลบคำสาปออกไปนะสุดยอดไปเลยนะครับผมโอเคเราก็เลือก warding นะครับผมเนี่ยที่ผมบอกไปนะใช้สัตว์สี่ตัวนะครับผมตัวแรกเนี่ยจะเป็นเลเวลยี่สิบขึ้นไปปกติสัตว์จะเลเวลยี่สิบขึ้นไปอยู่แล้วแหละนะครับผมเอาละผมก็จะกดคราฟไปนะเสก minion ด้วยอ่า แล้วก็ตี minion ให้หมดแล้วเราอย่าตายนะถ้าตายก็การคราฟล้มเหลวนะสัตว์เสียไป ต้องไปหาสัตว์มาใหม่เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้กัน curse มาด้วยนะเห็นไหมผมกด Alternate ให้ดูนะ mod ที่เป็นแก้สถานะผิดปกติต่างๆจะเป็น suffix นะย้ำเลยเนาะก็เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยละกันนะผมจะหนีไปแล้วนะครับผม <laughs> แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเราก็จะมีไกด์ดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมไกด์หน้านี่เป็นไกด์ที่แบบสุดยอดแน่นอนนะครับผม เอาล่ะ ขอตัวรอกันไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค bye bye ครับผม
When I'm ready and not before.